สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ การงานและการเงินของคุณใน หนึ่งเอ่อสิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลานี้นะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือดวงทั่วๆไป โอเคไหมจ๊ะ มาเรามาดูกันซิว่าในเดือนนี้เรามีอะไรต้องระมัดระวัง เรื่องของความรักการงานการเงินนะจ๊ะเน้นหนักไปถึงเรื่องของความรัก รักดีๆเลื่อนผ่านไปเลย เพราะว่ามันเกิดอาจารย์ส่วนใหญ่จะดูรักที่มีปัญหา ถ้ารักดีๆก็ก็ไม่จำเป็นต้องมาดูเนาะเพราะว่ารักดีอยู่แล้ว มีความสุขดีอยู่แล้ว มันต้องมีคนที่มีปัญหาถึงอยากดูดวงเรื่องความรักที่มีปัญหานั่นแหละ <laughs> อามา มากันที่ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ เรามาดูการอาจารย์ถ่ายคลิปนอกสถานที่แล้วก็ไมโครโฟนเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาที่ไมค์หรือกำลังกำลังเช็คอยู่ว่ามันเป็นที่ที่กล้องหรือเป็นที่ไมค์กันแน่นะจ๊ะอ่ะอาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกในวันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ธันวาค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นศิษย์อาจารย์นะคะ เป็นรุ่นที่ แปด แล้วก็ถ้าสนใจก็แอดไลน์มาคุยนะจ๊ะรับสิบที่นั่งเรียนที่กทมค่ะสีลมซอยสามนะจ๊ะโอเคไหมถ้าแต่คุณต้องลงทะเบียนแล้วก็เอาหนังสือไปอ่านก่อน เอาหนังสือไปอ่านทำความเข้าใจเวลามาเวลามาจะได้ตีความหมายไพ่ได้มีอาหารกลางวัน coffee break ขนมปัง กินไปคุยไปดูไปได้หมดเลยอ่าบรรยากาศการเรียนการสอนแบบสบายๆเนาะมาเด่นพฤษภกันมังกรค่ะไพ่ใบแรกค่ะเป็นแปดเป็นแปดเป็นแปดเป็นไม่ใช่แปด เจ็ดไม้เท้าเป็นเจ็ดไม้เท้าค่ะความรู้สึกตอนนี้ในเรื่องของการทำงานชีวิตต้องสู้ค่ะคุณมีคนที่เป็นคนเก่งๆเดี๋ยวนี้เด็กเก่งๆเยอะเด็กเก่งๆที่เสมอทัดเทียมหรือการทำงานที่มีปัญหาและอุปสรรคแต่คุณก็ไม่ย่อท้อหรอกค่ะคุณเป็นคนเก่งทีเดียวอย่างที่บอกคุณเองก็มีความสามารถนะจ๊ะเป็นคนเก่งมีความสามารถบางคนดำรงตำแหน่งในหน้าที่การงานใหญ่โตเป็นเจ้านายเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีความรับผิดชอบเยอะแล้วก็มีเด็กรุ่นใหม่ๆมีคนมาเรียกขาเก้าอี้คุณด้วยการทำงานเหมือนได้งานใหม่ๆหรือกำลังเกิดไอเดียเกิดไอเดียเกิดบังเกิดไอเดียความคิดอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตนะคะเอ่อบางทีอ่ะบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันเหมือนกับชีวิตมันต้องสู้เนาะปัญหามีเข้ามารายวันให้คุณต้องคอยแก้ปัญหาถ้าเราเป็นเจ้านายเราก็คอยแก้ปัญหากับงานนะจ๊ะเบื่อกับงานหรือเบื่อกับสังคมรอบข้างเบื่อกับความรู้สึกรอบข้างเหรอคะดินมันเหมือนคุณเบื่อล้าคุณเหนื่อยอ่อนคุณเหนื่อยคุณเพลียคุณไม่ไหวเซ็งเป็ดกับคนรอบข้างบางทีตัวคุณเองอาจจะมีความสุข แบบตัวคุณเองอาจจะไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เดือดร้อนใจแต่คนมีมีแต่ลูกน้องที่ทำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจให้อะไรทำนองเนี้ย คุณยังขยันทำงานเหมือนเดิมค่ะการทำงานของคุณก็ยังขยันทำงานทำงานที่ทำซ้ำๆเดิมๆแต่ปัญหามันก็ยังงงๆอยู่ว่าปัญหามันทำไมถึงเกิดขึ้นเพราะว่างานที่ทำก็คืองานที่ทำประจำมันจะมีความผิดพลาดได้อย่างไรอารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะในด้านการเงินยังดีอยู่ค่ะในด้านการเงิน ในด้านการเงินก็งาน เงินคืองานบันดาลสุขเหมือนเดิมและคุณก็ยังมีหน้าที่การงานที่ดีแต่ช่วงนี้อารมณ์ของคุณเหนื่อยๆพลิกๆและสิ่งที่คุณแบกรับค่ะงานที่เหนื่อยครอบครัวที่ต้องแบกรับภาระอันหนักเหนื่อยภาระอันแน่นหนาภาระที่วางลงไม่ได้ดินคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะวางอะไรลงไม่ได้ง่ายๆจากใจนะเพราะเราเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำคุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว single mom single dad หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ คอยดูแลครอบครัวทุกๆอย่างทุกๆสิ่งอย่างนะคะมีข่าวดีไหมมีข่าวดีในเรื่องของครอบครัวไหมหรือมีข่าวดีในเรื่องของงานไหมถ้าคุณไปสอบแข่งขันได้ไหมเหรอ อืม คนแข่งขันก็เยอะเนาะโอกาสได้มันก็มันก็น้อยหน่อยนะ แต่ว่าถ้าคุณจะได้อยากถ้าคุณต้องการได้จริงๆในการแข่งขันในการสอบครั้งนี้ในการสอบแข่งขันการครั้งนี้หรือแสดงความสามารถแต่คุณต้องทุ่มเทพลังกายพลังใจพลังที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อทุ่มเทกับสิ่งนี้ถ้าคุณทุ่มเทกับสิ่งนี้เต็มพลังแล้วเนี่ย โอกาสได้มีค่ะโอกาสได้มีคุณจะต้องศึกษาหาความรู้หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตตามโลกให้ทันหรือคุณกำลังมองหาอะไรก็ตามที่คุณกำลังอยากศึกษาเพิ่มเพิ่มเติมจากที่คุณมีอยู่บางทีบางคนอาจจะอยากไปเรียนโหราศาสตร์บางคนอาจจะอยากไปเรียนทำขนมทำร้านกาแฟหรือศึกษาอะไรเพิ่มเติมคุณก็ทำได้เหมือนกันมีดวงของการได้ศึกษาอะไรที่เพิ่มเติมแต่งานก็ยังหนักและเหนื่อยอยู่นั่นเงินก็ยังไปได้ดีเพียงแต่คนรอบข้างคุณรู้สึกผิดหวังเศร้าใจคุณรู้สึกไม่ happy กับคนรอบข้างนะ เหมือนไม่ได้ดั่งใจคุณอ่ะหรือคุณเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่เก่งเกินไปพอคุณเป็นคนที่เก่งเกินไปใช่ป่ะคุณก็เลยมีความคิดว่าแบบเออถ้าเราสั่งงานไปทำไมเขาไม่เขาไม่ฟังเราหรือว่าเขาทำไม่ได้อย่างที่บางทีบรรทัดฐานเราก็สูงเกินไปไงพอคนที่เราอยู่รอบข้างเราเขาไม่ hap ไม่ไม่ happy หรือบางคนที่เขาทำตามอย่างที่เราต้องการไม่ได้เราก็รู้สึกเหนื่อยนะเนาะอารมณ์นั้นนะคะมีเกณฑ์ของการไป drink dance hang out ปาร์ตี้กับเพื่อนเหมือนกันเพื่อพักผ่อนหย่อนใจเพื่อเบื่อเพื่อคลายความเหน็ดเหนื่อยแล้วก็คลายความทุกข์ใจบ้าง สิ่งที่คุณแบกรับยังต้องแบกต่อไปถามว่าแล้วจะชนะไหมที่มีปัญหาและอุปสรรคที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตตอนนี้ชนะค่ะทำไมทำไมชนะล่ะต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะถ้าคุณไม่ถดถอยถ้าคุณไม่ท้อแท้มากเกินไป ไอ้ความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นได้นะจ๊ะแต่ว่าเบื่อหน่ายบางทีคุณก็เพิกเฉยต่ออารมณ์ต่ออะไรอะต่อทุกสิ่งอย่างที่หยิบยื่นมาเบื่อกับคนเบื่อกับงานเบื่อกับนู่นเบื่อกับนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพยายามหาพลังงานที่ดึงดูดดึงดูดตัวคุณเองดึงดูดใจดึงดึงดูดเสร็จแล้วผลักดันตัวเองให้ไปถึงฝั่งฝันให้ได้ในเรื่องของความรักความรักความรักเจ้าค่ะ บางคนในเรื่องของความรักเพิ่งจบจากความรักไปหรือเปล่าปัญหาเยอะไม่น่าจะไปต่อแล้วคนที่เข้ามาจีบคุณหรือคนที่คุณไปรักเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เขาคุณไปจีบเขาแล้วเขาอาจจะไม่เอาคุณก็ได้นะจ๊ะมันเหมือนคุณอาจจะมีคนที่ไม่โสดก็เป็นได้หรือรักในที่ทำงานรักในที่ทำงานเดียวกันหรือตัวคุณเองอาจจะมี มีคนข้างกายตัวจริงอยู่แล้วก็ได้ไปจีบคนอื่นมันจะติดได้ยังไงล่ะไปรักเด็กหรือเปล่ามีเด็กเข้ามาคุณไปชอบเด็กหรือมีเด็กมาชอบก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าจะบอกว่าถ้าคุณไปรักเด็กหรือคุณมีเจ้าของหรือเด็กมีเจ้าของไม่ง่ายต่อการเดินไปหรือไม่ง่ายที่คุณจะฝ่าฟันคู่แข่งคุณเยอะคุณอาจจะไม่ได้คู่แข่งของเขาก็ได้หรือคุณต้องทำการบ้านเยอะๆในการที่คุณจะจีบคนคนนี้ให้เป็นของคุณให้ได้แต่อาจารย์มองถึงความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์มีการเลิกราหย่าร้างถอยห่างกันออกไปเพราะเหนื่อยกับความสัมพันธ์เพราะความไม่เข้าอกเข้าใจเพราะความอ่อนล้าเพราะแรงผลักดันไม่มีแล้วนะจ๊ะอ่ะ ไปดูคนที่คุณรักกันค่ะชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างความรักของคุณเนี่ย มันมองถึงสถานการณ์ที่มีคู่แข่งเยอะนั่นแหละ ไปดูซิว่าเขาเขาเป็นยังไงชีวิตเขาเป็นไงคะ Queen of Swords ค่ะโอ้ The Moon โอ้ย King กับ Queen ถือดาบคนละเล่มเลยควันกันชงเชงชงเชง คุณไปรักคนที่เขาค่อนข้างจะจะเด็ดเดี่ยวค่อนข้างจะมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นตาค่อนข้างมีโก้และตัวคุณเองก็มีใช้สมองมากกว่าใช้ใจค่ะอะไรก็ตามที่เขากำลังคิดเขากำลังนำทางเขาใช้สมองเขาไม่ยืนหยัดอยู่ในความเพ้อฝันบางทีมีความเพ้อฝันอยู่นะเขามีเจ็ดถ้วยอยู่หรือเขามาขายฝันต่อคุณคุณไปขายฝันกับเขาก็ตามบางคนหลุดพ้นจากคุณไปแล้วรักลับๆหลุดพ้นไปแล้ว เขาคิดถึงคุณไหม The Tower พังจบเกิดขึ้นแบบกระทันหันไปแล้วไปรับไม่กลับมาอีกเลยหรือเปล่า Four of Wands คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวมองถึงการแต่งงานแผนถึงวางแผนร่วมกันแต่มันจบลงไปซะก่อนได้อยู่ในห้วงเวลาแห่งการทำใจนะคะ ทำใจหรือปรับเปลี่ยน balance อารมณ์ความรู้สึก เขาคิดถึงคุณไหม ก็คิดถึงบ้างไม่คิดถึงบ้างคิดถึงแต่ทำใจคิดถึงจะทำไงได้ล่ะบางคนก็ไม่ติดต่อสื่อสารกันแล้วบางคนก็เงียบกันไปแล้วบางคนต่างเฝ้ารอทักมาก่อนสิเธอทักฉันสิฉันทักเธอสิต่างคนต่างตัดสินใจที่เด็ดขาดบางคนก็มุ่งมั่นไปในงานกับชีวิตของตัวเองอีกฝ่ายหนึ่งก็นั่งเงียบๆนอนเงียบๆรักษาแผลกายแผลใจของตัวเองเช่นเดียวกัน เอ่อเขาคิดถึงอะไรเกี่ยวกับตัวคุณคะ ถ้าเขาคิดถึงคุณอะไรในตัวคุณที่เขาคิดถึง อะไรในตัวคุณที่เขาคิดถึงคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นสิงห์ค่ะ สิงห์พิจิกค่ะ สิงห์พิจิกน้ำค่ะ อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาคิดถึงเหรอ อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาคิดถึง <laughs> เงินผลประโยชน์ เงินผลประโยชน์ ความทุกข์ ความ ความรักที่ต้องอดทน การไม่ใส่ใจ ความรักค่ะ สิ่งที่เขาคิดถึงคุณ เขาคิดว่าเขารักคุณ เขารักคุณมากๆ เขาทุ่มเท ทุ่มกาย ทุ่มใจให้กับคุณ แต่ แต่ความรู้สึกของเขาสิ่งที่เขาคิดถึงเกี่ยวกับคุณคือความรัก ความรักและก็สิ่งที่คุณทำ เหมือนเขาครับ เหมือน เหมือนเขาคิดว่าเขาพยายามทุ่มเทในความรักครั้งนี้ แต่ว่าคุณต่างหากที่ไม่ทุ่มเทไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ ทำไมไม่รักแล้วมาหลอกให้อยู่ตรงนี้ ไม่รักแล้วมาแอวมาอ้อยทำไมอะไรแบบเนี้ย อืม อ่ะ ไป อ่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรในเดือนนี้คะ ความสัมพันธ์นี้ จะเป็นเช่นไร มันจะไปได้สวยงามไหม หรือว่ามันจะไม่ได้มีโอกาสที่จะกลับมาหยิบยื่นกันอีกแล้ว เดือนนี้ Key Nine of Cups ค่ะ คุณจะมีคนเข้ามานะ Nine of Cups อยากกลับมาสานสัมพันธ์กันเหลือเกิน แต่ติดที่ปัญหาและอุปสรรค ติดที่คู่แข่ง ติดที่ปัญหาเยอะค่ะ คุณอาจจะดีลกับราศีกุม อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นนักร้อง นักดนตรี ยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ ก็ได้ ก็เบื่อเบื่อเซ็งๆค่ะ อยากกลับมาหากันแหละ ใจ ใจของคุณ ใจของคุณสองคนเชื่อมต่อกันอยู่ มีความรักอยู่ตรงนี้ แต่ใจของคุณสองคนก็ไม่ได้เป็นใจดวงเดียวกัน เพราะมีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปนะจ๊ะ อืม อ่ะ ไปดูซิว่า เอ่อ ความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสฟื้นฟู เริ่มต้นไปได้ดีไหม ท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร ความสัมพันธ์นี้เหนื่อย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  มีความขัดแย้ง ใช่ รักกันอยู่ แต่ความขัดแย้งมันมี The Death ในบางคน ถ้าความสัมพันธ์คุณสั่นคลอน ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์คุณให้ดีนะคะ ความสัมพันธ์คุณสั่นคลอนเต็มทน หรือในความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ จะมีการเลิกราหย่าร้าง หรือเดินจากไป และก็จะมีใครบางคนกลับมาขอโอกาสอีกครั้งค่ะ อ่ะ ในเดือนนี้ค่ะ สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังในเดือนนี้ ในเดือน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลานี้ค่ะ สิ่งที่คุณควรระมัดระวังให้ดี ให้จงหนักกับชีวิต ก้าวถ้วยความมั่นอกมั่นใจของคุณเอง หรือการที่มีความรักในความรัก รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายได้เหมือนกัน เซฟดาบค่ะ ความเสียใจความทุกข์ความผิดหวังทุกข์ระทมจมน้ำตา จมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลย บางคนจะเดินจากไป สิ่งที่ไม่ใช่จะไป สิ่งที่ใช่ก็จะกลับมา ถ้าเขาใช่เขาจะมาเองนะจ๊ะ สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังให้ดีในเดือนนี้คือ ความมีโก้ ความมีโก้ของคุณ สร้างความรู้สึกถึงความบาดหมางสองคน และถ้าไม่รักจะกักกันทำไม ปัญหาคือการกัก กักความรู้สึก ไม่บอกความจริง ไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริง ไม่บอกว่าใจตัวเองรู้สึกยังไง แต่กักไว้รักนะ แต่กักไว้รักนะ แต่ก็มีใครบางคนในที่นี้ปิดบังซ่อนเร้น อาจจะคนในความสัมพันธ์ไม่ได้มีสามคน ไม่ได้มีสี่คน อาจจะมีนอกเหนือจากนั้นก็ได้นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ